เบลล่ายิ้มมีความสุข ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวคนดังที่กำลังมาแรงมากๆเลยล่ะสำหรับเบลล่าราณี เพราะมีงานแน่นมาก ไม่ว่าจะเป็นงานแสดงหรืองานพรีเซนเตอร์ และออกอีเวนต์ต่างๆ เพราะหลังจากที่แจ้งเกิดในละครบุพเพสันนิวาส ก็ได้กลายมาเป็นนางเอกขวัญใจมหาชน ซึ่งก็งานเข้ามาไม่ขาดและในปีนี้เองก็มีทั้งงานละครที่กำลังถ่ายทำ และภาพยนตร์ที่ใกล้จะลงจอให้แฟนๆได้ชมกันแล้ว แถมยังครองตำแหน่งเจ้าแม่พรีเซนเตอร์ในปีนี้อีกด้วย เรียกได้ว่าไปทางไหนก็เจอแต่เบลล่าจริงๆ หลังจากที่ช่วงวันพระได้พาครอบครัวไปทำบุญได้มีความเคลื่อนไหวใน ไอ จี Story สาวเบลล่าได้ลงคลิปนอนทำผมชิวๆพร้อมระบุว่าหยุมหัวพี่ดีๆนะน้อง เรียกได้ว่าสาวเบลล่าของเรา move on และเดินหน้าทำงานโปรโมทละครอย่างต่อเนื่องเลยจ้า ล่าสุดก็เอาทำแฟนๆฮือฮากันอีกครั้งหลังจากที่พลอยผู้จัดการส่วนตัวของเบลล่าได้โพสต์ภาพน่ารักน่ารักชวนสงสัย ที่ในภาพมีมือใครไม่รู้กำลังกุมมือจับมือสาวเบลล่าอยู่ แถมเบลล่ายังส่งยิ้มแย้มแจ่มใสอีกด้วย ในอินสตาแกรม พลอยแอนเบล พร้อมกับเขียนแคปชั่นระบุว่า ยิ้มค่อยๆ แค่เธอยิ้มค่อยๆ หัวใจก็ลอยไปแสนไกล ทำให้มีคนแชร์เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆ อย่างไรก็ตามหลังจากที่ภาพดังกล่าวของเบลล่าราณีถูกโพสต์ออกไปก็ทำเอาหลายคนตามสืบว่าคนที่มาจับมือสาวเบลล่านั้นเป็นใครกันแน่ แต่ในที่สุดก็ได้รู้ความจริงทำเอาหลายคนร้องเฮ้อกันทั่วหน้า เพราะเป็นการถ่ายรูปของเบลล่ากับผู้จัดการส่วนตัวและเพื่อนๆนั่นเอง โดยผู้ใช้อินสตาแกรม หง ดอท พี วาย เอ็น ก็ได้โพสต์ภาพแบบที่เห็นแบบเต็มๆนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นภาพเฉลยให้หายสงสัยพร้อมกับเขียนแคปชั่นระบุว่ารูปไม่เท่าไหร่แต่ฮ่าฮ่าฮ่า